ทีนี้มันชื่นใจกันดีกว่าว่ะ
เออ ไป
ไป
สถานที่แรกที่พวกเราจะพาไปคือ ทุ่งหญ้า 1,500 ไร่ เมื่อก่อนหมู่บ้านเป็นเจ้าของพื้นที่ 1,500 ไร่ ต่อมากรมปศุสัตว์ได้ทำเรื่องขอพื้นที่ เพื่อเอาไว้ปลูกหญ้าแล้วอัดแท่งส่งให้สัตว์ทั้งประเทศกินเป็นอาหาร และในช่วงที่กรมปศุสัตว์ได้ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว หมู่บ้านจึงสามารถนำนักท่องเที่ยวเข้าไปชมบรรยากาศ และถ่ายภาพได้โดยที่ไม่รบกวนการขึ้นของหญ้า
สถานที่ที่พวกเราจะพาไปคือ อุทยานแห่งชาติกุยบุรี จากสถานการณ์ป่าไม้ในปัจจุบันพบว่าพื้นที่ป่าไม้ถูกทำลายจนน่าวิตกว่าจะมีปริมาณไม่เพียงพอที่จะรักษาสภาพสมดุลธรรมชาติเอาไว้ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดกรณีอันน่าสลดหากไม่เร่งดำเนินการรักษาสภาพธรรมชาติเอาไว้ กองอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้จึงได้เสนอคณะกรรมการการอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2537 สมควรกำหนดพื้นที่ป่ากุยบุรีให้เป็นอุทยานแห่งชาติ ประกอบด้วยพื้นที่ 605,625 ไร่ เป็นลำดับที่ 90 ของประเทศ
สถานที่ต่อไปที่เราจะพาไปคืออ่างเก็บน้ำยางชุม ย้อนหลังไปประมาณ 50 ปี เกิดความแห้งแล้งขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และมักจะเผชิญกับน้ำท่วมในช่วงฤดูน้ำหลาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริว่าต้องสร้างเขื่อนให้เก็บน้ำดีขึ้นอย่างมากที่สุด
มาเที่ยวกันนะครับ
มาเที่ยวกันนะครับ